โอ้ เป็นไดน้อง สบายดีบ่เดี๋ยวนี้
ครับผมสบายดีครับอ้ายเป็นไดน้อครับ
อ้ายโทรหาอ้ายคิดฮอดคิดถึงโตเด้เดี๋ยวนี้
อ๋อครับ
เฮาคบกันมาก็หลายปีแล้วเด้เนาะ อ้ายก็เลยโทรถาม มีแนวอยากปรึกษาได้จักหน่อยบ่เดี๋ยวนี้ อ้ายว่าจั่งซี้นะ ข้าวน้ำซ้ำปลาอ้ายก็บ่ค่อยมีกินเด้เดี๋ยวนี้ ลางเที่ยก็เป่านำวัดนำวา มาสู่อีแม่กิน แม่อ้ายก็เจ็บออดๆแอดๆเด้เดี๋ยวนี้ แต่กี้แล่นไงยุ่นกุนแซงฮอนอ้าย บัดนี้มีแต่ย่าง
ลาวแล่นบ่ โอ้ ตอนนี้แม่ข้อยนอนแล้วเด้นี่
แล่นบ่ไหวเด้เดี๋ยวนี้ ยายก็ได้จักเป็นจั่งใดบุ ขาดๆเขินๆ มอไซค์ก็คือกัน ก็สิถูกยึดคือกันเด้เดี๋ยวนี้ จักเป็นจั่งใด ติดเขาหน่อยๆหนึ่งนี่เดี๋ยวนี้ เขาก็สิยึด ภาษาติด 28 งวดหนึ่ง
โอ้ ดีแล้ว เขายึดแต่มอไซค์ เขาบ่ยึดบ้านเจ้านำอะ
อ้ายว่าสิขอยืมเงินโตได้บ่ล่ะ จัก 5,000 ซอยอ้ายแหน่ อ้ายหมดปัญหาละ เฮ็ดสิไปหาไสหาไสก็บ่ได้แล้ว มีแต่สิผูกคอตายละ เหลือแต่อ้ายนั่นเด้อล่ะเด้อ
เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น ยืมเท่าใดเกาะ
5,000
เออ เดี๋ยว ส่งเลขมา ส่งเลขบัญชีมา ส่งเลขมา เดี๋ยวโอนไปเลย มื้อใดคืนเนี่ย มื้อใดคืน
วันที่ 5
วันที่ 5 เนาะ คืนอีหลีเด้อ
คืนอีหลี คืนอีหลี อย่าอ้ายโลด อ้ายบ่เคยโกงผู้ใด วันที่ 5 นี่อ้ายเป็นลูกผู้ชาย อ้ายคืนแท้
นี่ล่ะ ซอยเหลือกัน ซอยได้ มันก็บ่ได้ยากหรอก แต่ว่าผมก็บ่ได้มี บ่ได้มั่ง บ่ได้มีดอก ครับ ครับ ฮัลโหลครับอ้าย รบกวนโอนเงินที่เจ้ายืมผมไปให้ผมหน่อยครับ
เท่าไหร่เกาะ
5,000 ครับอ้าย อ้ายจำได้บ่นี่
5,000 ติ จำได้ จำได้ เอ้า คืนมื้อนี้ติ
แม่นครับอ้าย ก็อ้ายบอกว่าสิคืนให้ผมวันที่ 5 เด้ครับ
อันน้อง รอเขาโอนเงินมาอยู่นี่ จักเฮ็ดจั่งใดเดะนี่ เอาเป็นมื้ออื่นได้บ่
เอ้า คือเป็นจั่งซั้นล่ะอ้าย อ้ายคือบอกผมว่าวันที่ 5 เด้ เจ้าว่าเจ้าสิให้เลย เจ้าว่าลูกผู้ชายพอน่ะ เจ้าว่าสิให้วันที่ 5 นั่นน่ะ สิมามื้ออื่นจั่งใดเนี่ยอ้าย
อ้ายก็เห็นใจอยู่ดอก เขาบ่โอนมาก็สิเฮ็ดแนวใด เอาจั่งซี้ อ้ายสิให้มื้ออื่น เห็นบ่ให้ ให้อ้ายเสียหมาโลด
โอ้ยเนาะอ้ายเนาะ คือเป็นจั่งซี้เนาะ เนาะ มื้ออื่นแม่นบ่เนี่ย มื้ออื่นได้อีหลีบ่เนี่ย
มื้ออื่นนี่ได้อีหลี
เอา มื้ออื่นเด้อ วันที่ 6 เด้อ ครับ ฝากโอนให้ผมเด้อ ผมก็จำเป็นต้องใช้คือกันครับอ้าย
เอา ขอบใจหลายๆล่ะ อ้ายขอโทษ มื้ออื่น วันที่ 6 นี่อ้ายให้แท้ บ่ให้อ้ายเสียหมาเลยมื้ออื่น
ครับ ครับอ้าย โอเค มื้ออื่นเด้อ จักช่วงแลงๆก็ได้ โอ้ย อ้าวคือบ่รับล่ะเนี่ย อ้าวคือบ่รับสายอ้ายโทรไปหลายสายแล้วเดะนี่ ครับมัน5 โมงแลงแล้ว ครับมื้อนี้วันที่6ครับ ยังอีกเนี่ย
แต่ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ที่อ้ายก็อยากให้อยู่บักมันโอนมานะมันบ่อยากให้อ้ายแหม จักอ้ายสิเฮ็ดจั่งใดเดะเดี๋ยวนี้อ้ายก็อยากโอนให้โตอีหลีแหล้วมื้อนี้
อ้ายต้องเป็นคนรับผิดชอบเด้ครับอ้ายบ่ได้ไปโทษคนอื่นเด้ครับ อ้ายเป็นคนยืมเงินผมอ้ายต้องให้ผมเด้อครับมื้อนี้วันที่6แล้ว อ้ายเสียหมาเด้ครับนี่
แม่นน้องแม่นอ้ายยอมเสียหมามาเอาหมาบ้านอ้ายได้เลย
โอ้ยเจ้าสิตลกไปฮอดใดเนี่ยบ่แม่นหมาจั่งซั้น หมายถึงว่าผิดกันน่ะผิดใจกันน่ะ จั่งใดเนี่ยเจ้าสิแก้ปัญหาจั่งใดเอ้า
อั่นอ้ายขอเป็นวันที่7ได้บ่อ้ายสิเร่งอย่างหนักเลย
อีกแล้ววันที่7เลื่อนอีกแล้วสองรอบเลยเด้เนี่ย โอ้ย วันที่7แท้เด้อโอเคบ่
7อีหลีอ้ายสิเร่งให้ ถ้าบ่ได้อ้ายยอมเสียแมว
บ่เอาบ่เอาทั้งหมาทั้งแมวนั่นล่ะข้อยจะเอาเรื่องเจ้านั่นล่ะอย่ามาตลกเด้อเนี่ย วันที่7จัดการให้เรียบร้อยเด้อ โอ้ย ฮัลโหล มันวันที่7แล้วนี่นี่ คือบ่ทันโอนมาให้เที่ย เป็นจั่งใดแล้วเนี่ย
อ้ายเบิดปัญญาแล้วเดะน้องเดี๋ยวนี้ มันบ่โอนมาให้จักเที่ยบักสิโอนมาก็ได้ สิเฮ็ดจั่งใดน้องเอ้ย อ้ายก็มันบ่โอนมาอ้ายจักเที่ยอ้ายก็อยากให้โตอยู่อยากให้เบิด ถึงต้นถึงดอกพู้นล่ะ จักอ้ายสิเฮ็ดจั่งใดอ้ายย้านฆ่าตัวตายอยู่อ้ายมาผูกคอตายอยู่นี่
เดี๋ยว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  เจ้าสิมาผูกคอตายอิหยังเอ้า อย่าฟ้าวตาย โอนเงินให้ข้อยก่อนเนาะ จำเป็นต้องใช้อีหลีอย่าฟ้าวตาย โอนเงินให้ข้อยก่อน เจ้าโอนมาปั๊บเจ้าตายข้อยเอาไปใส่ซองให้เจ้า500 1,000ก็ได้ ผมไหว้แล้วอีหลีเอาเงินผมให้ซะเอาคืนผมเงินผมซะผมบ่มีเงินจักบาทเนาะ ผมไหว้ผมกราบแทบเท้าแล้วครับ เอาเงินผมคืนซะ